ดีดีมีแฮงครับพี่น้องครับผม พ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ของตะเคลียร์สถานที่แล้วพี่น้อง เอา ได้สถานที่ ได้หม่องได้บ่อน โยนไข่เรียบร้อยครับ ได้หม่องตั้งฮ้านตั้งเวทีแล้วครับบัดนี้ เพิ่นเอารถออกให้แล้วครับ เอา เริ่มงานแล้วครับ หยังอีก เพลงหยังอีก เฒ่าผีปอบ ไปถ่ายคลิปอยู่ก็ได้ พ่อใหญ่องค์เวียนนะครับ ปีหน้าก็สิบ่เห็นลาวแล้วพี่น้องเอ้ย จะแม่น
เราจะไปแล้ว
บุญจะแม่นบ่หลายเนาะเจ้าเนาะ มาเห็นงานนำกันปีเดียว ปีหน้าก็สิได้จี้ได้เผากันแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่องค์เวียน
โอ้โห ฮอดพ่อใหญ่น่ะเด้อ
คิดฮอดค้อนผู้ใดดอก โอ้ย เปิดเพลงหยังน้ออีพ่อข่อย ลงของตั้งฮ้านแล้วครับผม เที่ยงตรงพอดีพี่น้องครับ ลงของแล้ว ลงของแล้ว สถานที่ เอา ให้ทันการแสดงที่เรา สถานที่ก็พอได้อยู่ครับ ยับรถคันนั้นคันนี้ออก ยับคันนั้นคันนี้ออกอะ พอได้อยู่ กว้างอยู่ พอดีนั่นแหละ พอดี พอดี พอมีพื้นที่ทางหลังลงไปหั่นก็พอได้กางเต็นท์ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วพี่น้องครับ ลงของตั้งฮ้านตั้งเวที หม่องจอดรถบัสก็ได้ที่จอดเรียบร้อยแล้วครับ ต้องฟ้าวถ่ายช่วงโฆษณา
โฆษณาแล้ว โฆษณาแล้ว
บรรยากาศแดดแฮงนี่พี่น้องมื้อนี้ แดด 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 แดดแดดแดดอีก ถ้าแม่นบ่คารถคาหยังปานนี้ก็สิแล้วแล้วล่ะ เวทีบ่แล้วก็เปียแล้ว ทีมงานก็มาฮอด แต่บ่ทันได้แจ้งพุ้นเนาะ ทีมล่วงหน้ามาฮอดประมาณ 5 ทุ่ม ถ้าแม่นได้บ่มีรถมันตั้งเลยเนี่ย แปแล้วแล้วพี่น้อง ระบบต่างๆ ก็ได้ครับ ก็บ่เป็นหยังดอกครับ ทันคือเก่าล่ะครับ เอา ทันคือเก่า ทันคือเก่า ตลาดเนี่ย ลืมชื่อนี่บัด ลืมชื่อนี่บัด ชื่อยาวๆ ซะนี่ดอก จำชื่อบ่ได้ ตลาดไร่วนาสิน ว่าจั่งซี้ล่ะ จำบ่ผิดบ่ค่ะ จำผิดก็ขออภัย เพราะว่ามันชื่อมันเอิ้นชื่อยากซะ จำชื่อยากซะ ชื่อก็ได้ อยู่พัทยาสายกลางครับ พัทยากลาง มันมีสายพัทยากลาง มันสิมีพัทยาเหนือพัทยาใต้เนาะ อันนี้พัทยากลางครับ ไร่วนาสิน แลงมาสะเดิดนำกันพี่น้อง ไปถ่ายได้เครื่องหนึ่ง มื้อนี้เปิดเพลงก็ได้ย่างหนี เปิดเพลง เปิดแต่เกมนี้ส่ำนี้เลย นี่ครับ หม่องจอดรถบัส อ่ะ สะดวกสบายแล้วบัดนี้ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย อยู่กัน เริ่มแล้วครับ ลุยแล้วครับ เอานั่งหัวจุ่มกันเลย พากันกินหยังบัดนี้ กินแต่น้ำ โอ้ย ฮ้อน
เดี๋ยวสายๆ มีลูกชิ้นกับยำหอยนางรมครับ
บ่มีข้าวติ บ่มี
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว อ้าย ผมขายแต่ตี 5 ครับ
ป๊าด
มันเป็นตลาด
ขายดี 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 ขายดี
บอกไปเราเขามาขาย
เอามา เอามา เอามาลงรถ มีอัน
จังได๋ก็ขายเบิด ขายดีแน่นอน
ช่วงแลงก็ได้
แล้วก็ว่าสิทอดลูกชิ้นครับ
เออ เล็กน้อยก็ย่างอยู่นี่หมดคืนละ ฮ้อน แดดฮ้อน ได้หม่องจอดเรียบร้อยครับ พยายามแม่ครัวกัน อันนี้ทางแม่ครัวมันเพิ่นได้หยังกินน้อพี่น้องเอ้ย
ได้ขึ้นมานี่
เจ้าว่าหยัง
มาบอกว่าว่าเนาะ
บ่แม่นก็บ่เว้า บ่เอาก็บ่ว่า บ่แม่นท่าก็บ่ไล่ควายลง
แม่วัน
หึ
เอาคุน้อยในถังนี่
นั่น คุน้อยในถังใส่
นี่ถังน้ำเงินเนี่ย
มีแต่ใส่ ใส่ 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 ก็ฮอดก็ใส่โลด ใส่โลด
อิหยังกับผู้หญิงก็เปรียบเสมือนอิหยังก็
ผู้หญิงเปรียบเสมือนต้นไม้ ผู้ชายเปรียบเสมือนคนทำสวน แต่ถ้าเมื่อใดผู้หญิงยั่วยวน คนสวนก็ต้องฟัน ฟัน ฟัน ฟัน
เขาบอกว่าเจ้ากับแม่บูดเป็นกิ๊กกันสิไปไสเนาะ เจ้าไปเว้าจั่งซี้พร้อมเนาะ
โอ้ย ข้อยก็บอกจั่งซี้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยนั่นแหละ
แม่บูดแล้วว่า เอาละว่า เอาละว่าแล้วเป็นกิ๊กกันกับแม่
ผู้สิถือสิซา ผู้สิ เมื่อวานหมู่อันหนุ่ยกับเมียถือบักม่วงมาเด้ ข้อยก็ไปได้บักม่วงนำเพิ่นสามหน่วยเนาะ ข้อยบ่มีแนวไว้ ข้อยก็เลยไปวางใส่ถ้วยไว้อันอยู่หั่นล่ะ อันแม่บุญลาวก็อยู่หั่นล่ะ นั่น นั่น พ่อใหญ่วันเอาให้ผู้สาวแล้ว แม่ใหญ่บุญได้ยินว่า อย่าเว้า อย่าเว้า ฮ้องมาบักแฮงมา
พ่อใหญ่บูดพ่อป้องกันตัวได้บ่
โอ้ย อยู่ก็อยู่นำกันไปกัน จักสิให้ข่อยไปอยู่ไสเนาะ รถข่อยอยู่หั่น อาศัยครัวเพิ่นตั๊ว
ธรรมดาล่ะ คนโสดมันอยู่ใกล้กัน มันก็เข้ากันธรรมดา
เพิ่นว่าไหมกับฝ้ายปนกันมันบ่เบียได้ล่ะ
มานี่ ช่วงนั้นพ่อใหญ่การก็อยู่หั่น พ่อใหญ่การก็ถ่ายคลิปว่าพ่อใหญ่วันไปได้ปลามาให้แม่ใหญ่บูดเฮ็ดบัดนี้ ปัญหานั่นน่ะ
พอที่แรก เดี๋ยวปิดไปกัน นี่ วันนี้อาหารว่างครับพี่น้อง
ยังไม่แข่งก็เอาเปิดเพลง โอ้ย รถเฮาตัวไหม ว่าเฮาตัวเปิดไหมดูดิ
ก็รถคันบักกัดนั่นล่ะ คันไปบอกปิด มันฮ้องใส่พร้อมมันน่ะ ปิดไอ้สูงไปถ่ายคลิป หนีไปถ่ายหม่องอื่นไปนะ คนไปฟังเพลงไปนะ โอ้ย หมู่หาสวยซั่นน่ะ ได้ย่างหนีมาหั่นแล้ว เนาะ เห็นอันยามตำบักหุ่งเขาเจ้าฝานอันนี้ใส่นำแม่นบ่ แครอทนี่ ผมนึกว่ามันบักหุ่งเฮิม ผม เออ เอาสีสัน เอาสีสันคือว่าน้ำเตรียมเทลงน้ำรถแม่ เอาสีสันเนาะ
โอ้ย ไก่น้ำ น้ำไหลไป
อันนี้หั่นลูกเต๋าดิพี่ หั่นลูกเต๋าดิครับ
แครอท
หั่นแครอทบ่ได้หั่นลูกเต๋า หั่นให้เป็นลูกเต๋า เนี่ยใส่ว่าอั่นฝานบักแตงให้มันเป็นแว่นพะนะ เอามาเฮ็ดเป็นรูปแว่นไปวางไว้จานไว้วะ ให้เป็นแว่นเนาะ เป็นแผ่นๆ เนาะ
มาหั่นให้เราไม่ลงเตาเดี๋ยว
เออ เฒ่าพ่อใหญ่หนึ่งว่าอั่น ว่านอนนำเมียบ่แซ่บบ่นัว ว่ามื้อรุ่นไปซื้อผงชูรส อั่น ถุงส่ำนี้ล่ะ มาสองถุงวะ เอาไปเทใส่บ่อนนอนวะ เออ มื้อรุ่นนี่แซ่บนัวปานหยังวะ โอ้ย นี่ก็
อยู่นี่เนาะ
เออ
หาแต่แนวว่าเว้ามาว่าอีหลี
แต่ละผัวก็สิไปย่างไว้ปานนั้นติ ผัวก็ได้
โอ้ คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ
เจ้าก็ฟังแต่ว่าพ่อใหญ่วัน
ก็นั่นล่ะ
พ่อใหญ่วัน
บ่เว้าบ่ได้หัว บ่ตบหัว บ่อาบน้ำเนาะ
อันผัวก็สิไปย่างไว้ปานนั้นติ ก็ตัวก็เว้าไปตัว
ลองเบิ่งซั่นล่ะ มีห้าข่อยเว้า 10 พุ้นเด้ข่อย
เรายอมรับความจริง
เออ
เว้าไปหัวนะ
บักประเทศลาวไปยังคือเอิ้นบักเผ็ด เขาเว้าถืกเด้นี่ บักเผ็ดเนาะ เขาเว้าถืกเด้บักเผ็ด หนังกะติก
บักเผ็ดก็ถือว่าบักพริกพุ้นติ
หนังกะติกเอิ้นยืดยิงแหม เออ เว้าถืกคักแต่นั่นน่ะ
บ้านเฮาบัดว่าบักพริก บัดนี้บักพริกเผ็ดบ่ คันว่าเผ็ดเตือนบักพริกติ ยังว่าว่าอยู่ติ
เออ
บัดเขาเอิ้นบักเผ็ดบัดนี้
บักเผ็ด เขาเว้าถืกกว่าเฮาอีก เอาโสกันแล้วเด้อหมู่เจ้า ข่อยหนีกัน <laughs> ตลาดไร่วนาสิน ชื่อม่วนๆ นี่แหละ แต่ว่าหากจำยากพี่น้อง มาพ้อกันครับ มื้อแลงครับ เสดิร์ดเสดออยู่นี่ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง วงใหญ่เต็มวงเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อครับ มาเด้อ พัทยาสายกลาง พัทยากลางครับ ตลาดไร่วนาสิน ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ